หัวเปาะ เปาะป่า อุ้ยกล้วยไม้ มีแต่กล้วยไม้ไง กล้วยไม้งามๆเลยไง โอ้ยหัวเปาะก็มี เอาเปาะป่าก่อน เปาะป่าก่อน หอม หอม ป่ากล้วยไม้ดิน โห แม่น แม่นทั้งนั้นเลยพุ่นน่ะ ป่ากล้วยไม้ดิน เนาะ กำลังเป็นดอก นั่นๆๆๆ เห็นอีกแล้ว เห็นแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว หว่านหยังบ่ฮู้ งามๆ แม่น โอ้ย ดอกกระเจียวว่าซั่น เฒ่าแล้วแหม
เก็บไปกินเนาะ ถ่ายออก
แม่นเนี่ย หัวเปาะป่า เขาฮ้องอีหยังวะ หว้านตูบหมูบ แน่ แม่นหมดล่ะเนี่ย หว้านตูบหมูบ โอ้ คือหลายแถวๆ นี้ ดอกกระเจียวก็หลายๆ เท่าเว้ย แม่นอยู่บ่ เดี๋ยวไปสแกนเบิ่ง แม่นแท้ๆ อู้ ตกละ หอม หอม หอมคุ้งหมดเลย อยากได้ไปปลูกเด้ นั่นนี่อีหยังเนี่ย นี่หญ้าอะไร โอ้ย ของแปลกๆ เว้ย บุ้ย นี่ลำอีหลอก อ้ายนี่กกลำอีหลอก กกลำอีหลอก มีขวดบ่ โอ้ หลายตัวนี่นะ โอ้ย นี่ ใบนี่แม่ ใบบักใหญ่เลยอันนี้